ถ้าเดินพลายคำน้อย ถามแบบสั้นๆ ใครสอนให้คำน้อยเดินแบบนี้ ชีวิตดีๆที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย มีสุข นาคพลัดหลงวิ่งไปอย่างอิสระทุกที่ วันนี้วิ่งมาเจอคำน้อย ตกใจตัวอะไรใหญ่จัง แล้วก็วิ่งหนีไป หลังจากนั้นพ่อโบ้ก็พาคำน้อยออกมาเดินเล่นชิวๆบ้าง ดูท่าของเขาในขณะที่กำลังเดินดูสิครับ อยากเดินแบบเหรอครับ ดูจังหวะการเดินกับจังหวะการโยกหัวสิครับ อารมณ์ดีเหลือเกิน สงสัยพ่อโบ้ป้อนขนมให้กินจนอิ่ม เลยอารมณ์ดีขนาดนี้ใช่ไหมครับคำน้อย เดี๋ยวพี่จะฟ้องหมอคำน้อยแอบกินขนม ขอเชิญเพื่อนๆร่วมสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ได้นะครับ เพื่อให้น้องมีอาหารและกินอิ่มทุกมื้อ ระบุสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ